สองพันยี่สิบห้า Kia Seltos เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการออกแบบให้มีความโดดเด่นทั้งด้านสไตล์ เทคโนโลยีและสมรรถนะมาพร้อมกับการอัปเกรดที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Seltos โฉมใหม่มีความโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าแบบ Tiger Nose ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kia ผสานกับไฟหน้า แอล อี ดี ที่ดีไซน์ล้ำสมัยเพิ่มความหรูหราด้วยไฟ ดี อาร์ แอล รูปแบบใหม่และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ช่วยเสริมลุคสปอร์ตอีกทั้งยังมีตัวเลือกสีตัวถังที่โดดเด่นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Kia Seltos สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินและเทอร์โบ ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดพร้อมระบบขับเคลื่อนที่ตอบสนองรวดเร็ว ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น รองรับทุกสภาพถนนอีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับการขับขี่ในสภาพถนนที่ท้าทาย ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัย ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและที่นั่งหุ้มหนังระดับพรีเมียมที่ให้ความสะดวกสบายสูงสุด พร้อมไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศหรูหราและเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัย ด้านความปลอดภัย Seltos สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงกล้องมองรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่และจอดรถ นอกจากนี้โครงสร้างตัวถังยังเสริมความแข็งแกร่งเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร Kia Seltos สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหา SUV ที่ครบครันทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางในทุกเส้นทาง